หอพักสยองขวัญ เรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ เป็นเรื่องราวของนักศึกษาสาวจากต่างจังหวัด ที่เข้ามาศึกษาต่อในเมือง ชื่อของเธอคือนุช ณ ชานเมืองที่ห่างไกลจากความเจริญ มีหอพักเล็กๆตั้งอยู่ในซอยที่ลึกและเปลี่ยว ผู้คนในละแวกนั้นต่างรู้กันดีว่า หอพักแห่งนี้เคยมีประวัติสยองขวัญมาก่อน แต่ด้วยราคาค่าเช่าที่ถูก ทำให้ดึงดูดนักศึกษาและคนทำงานรุ่นใหม่ เข้ามาเช่าพักอาศัย แม้ว่าเจ้าของหอจะไม่เคยบอกเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นในหอพักนี้ก็ตาม วันหนึ่ง นุชซึ่งเป็นนักศึกษาสาวจากต่างจังหวัด ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักแห่งนี้ เพราะความสะดวกในการเดินทางไปมหาวิทยาลัย และการที่เพื่อนสนิทของเธอคือแอน ก็พักอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน นุชได้รับการต้อนรับจากเจ้าของหอพัก ที่ดูมีอัธยาศัยดี แม้ว่าจะมีแววตาที่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยในบางครั้ง ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกกับป้าได้ เราอยู่กันแบบญาติ ป้าเจ้าของหอพักเอ่ยบอกแก่นุช ขอบคุณมากครับป้า นุชกล่าวขอบคุณ ห้องพักของนุชอยู่ที่ชั้น3ของหอพัก ใกล้กับห้องของแอน เป็นห้องที่ดูสะอาดและเรียบร้อย มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน นุชรู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นที่พักที่ดี เธอจัดของใช้ส่วนตัว และเตรียมตัวเพื่อเริ่มต้นชีวิตนักศึกษาหอพักใหม่ที่นี่ แต่ทว่าในคืนแรกที่เธอเข้านอน กลับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากเพดาน เสียงเหมือนกับคนเดินไปมา เธอคิดว่าอาจเป็นเสียงจากห้องด้านบน แต่เมื่อตรวจสอบดูแล้วกลับพบว่าห้องด้านบนไม่มีใครพักอยู่ นุชเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็บอกกับตัวเองว่าอาจเป็นเสียงจากหลังคาหรืออะไรก็ได้ หลังจากวันแรกผ่านไป นุชพยายามปรับตัวกับชีวิตในหอพักใหม่ แต่กลับพบว่าเสียงแปลกๆยังคงดังขึ้นทุกคืน บางครั้งมีเสียงเคาะประตูห้องในเวลาที่ห้องพักข้างๆไม่มีใครอยู่ นอกจากนี้ นุชยังเริ่มรู้สึกได้ถึงภายในห้องของเธอ เหมือนมีเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่ที่มุมห้องในยามที่เธอเปิดไฟนอน เงานั้นไม่ได้มีรูปร่างชัดเจน แต่กลับทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่รู้สาเหตุ นุชตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้แอนฟัง แต่แอนกลับหัวเราะและบอกว่าเธอคิดมากเกินไป พร้อมกับยืนยันว่า เธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นุชจึงพยายามทำใจและไม่คิดมาก แต่ทว่าเหตุการณ์แปลกๆกลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกคืน คืนหนึ่ง นุชตื่นขึ้นมากลางดึก และรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เหมือนกับมีลมหนาวพัดเข้ามา ทั้งที่หน้าต่างก็ปิดสนิท เธอหันไปมองรอบห้อง และสังเกตเห็นเงาของหญิงสาวในชุดสีขาวยืนอยู่ที่ปลายเตียง นุชตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว ไม่สามารถขยับตัวหรือส่งเสียงได้ หญิงสาวคนนั้นค่อยๆยื่นมือมาทางที่เธอยืนอยู่ ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปในพริบตา นุชลองหยิกที่แขนของเธอ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอไม่ได้ฝันไป นุชไม่อาจทนอยู่ในหอพักนี้ต่อไปได้ เธอตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แอนฟังอีกครั้ง แต่คราวนี้แอนเริ่มกังวลและบอกว่า นุชควรไปพบกับป้าเจ้าของหอพักเพื่อหาทางออก ป้าเจ้าของหอพักฟังเรื่องราวของนุชด้วยท่าทีที่เคร่งเครียด ก่อนจะเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่เคยมีใครรู้ให้ทั้งสองได้รับฟัง เรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน หอพักแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์สยองขวัญ หญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาเช่นเดียวกับนุชถูกฆาตกรรมในห้องพักของเธอเอง ฆาตกรไม่เคยถูกจับได้ และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหอพักนี้ เจ้าของหอพักพยายามปิดบังเรื่องนี้ เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครมาเช่าพัก แต่วิญญาณของหญิงสาวผู้นั้นยังคงตามหลอกหลอนผู้ที่เข้ามาพักอาศัยที่นี่อยู่เสมอ นุชรู้สึกขนลุกและตกใจจนพูดไม่ออก เธอตัดสินใจที่จะย้ายออกจากหอพักแห่งนี้ในทันที แต่ก่อนที่เธอจะเก็บข้าวของออกไป เหตุการณ์สยองขวัญก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในคืนสุดท้ายที่เธออยู่ในหอพักแห่งนี้ ในคืนนั้น นุชนอนไม่หลับ เพราะความหวาดกลัวที่ยังหลอกหลอนเธออยู่ เธอได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องข้างๆ และเมื่อเธอเปิดประตูออกไปก็พบว่า แอนกำลังยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตูห้องของเธอ แอนบอกว่าเธอเห็นเงาของหญิงสาวในชุดสีขาวเดินผ่านหน้าห้องของเธอ ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะย้ายออกทันทีโดยไม่รอช้า แต่เมื่อพวกเธอลงมาถึงชั้นล่าง เพื่อแจ้งแก่เจ้าของหอพัก กลับพบว่าประตูหอพักถูกล็อก ไม่สามารถออกไปได้ แสงไฟในห้องโถงกระพริบไปมาราวกับว่าไฟฟ้ากำลังจะดับ และเงาของหญิงสาวในชุดสีขาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนนิ่งเหมือนก่อน แต่กลับค่อยๆเดินเข้ามาหาทั้งสองที่ยืนอยู่ตรงนั้น วิญญาณหญิงสาวยิ้มออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาพวกเธอ นุชและแอนวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน หวังว่าจะหาทางออกจากระเบียงหรือหน้าต่าง แต่กลับพบว่าเงาของหญิงสาวนั้นยังคงตามเธอมาติดๆ และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในที่สุด นุชและแอนก็วิ่งมาถึงดาดฟ้าของหอพัก พวกเธอหันกลับไปมองที่ด้านหลัง และเห็นวิญญาณของหญิงสาวในชุดสีขาวกำลังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ นุชคิดไม่ออกว่าควรทำอย่างไร เธอรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะหมดความหวัง แต่ทันใดนั้นเอง ป้าและลุงเจ้าของหอพักก็ปรากฏตัวขึ้นที่ดาดฟ้า เขาถือเครื่องรางพร้อมสวดมนต์พึมพำเพื่อขับไล่วิญญาณของหญิงสาว วิญญาณของหญิงสาวนั้นหยุดเดินและเริ่มส่งเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปในอากาศ ทิ้งไว้แต่ความเงียบสงบ แต่ทว่า นุชและแอนยังคงรู้สึกถึงความเย็นเยือก และความหวาดกลัวที่ยังคงแฝงอยู่ในหอพักแห่งนี้ ทำให้เธอทั้งสองไม่กล้าที่จะอยู่ต่อไปในหอพักแห่งนี้ ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะไม่รอให้ถึงเช้า นุชและแอนรีบเก็บข้าวของและออกจากหอพักในทันที ทิ้งให้หอพักกลับมาอยู่ในความเงียบอีกครั้ง หลังจากที่นุชและแอนย้ายออกไปจากหอพัก ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ แต่ในใจของพวกเธอ ยังคงจดจำเหตุการณ์สยองขวัญ ที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งนี้ และทุกครั้งที่เธอผ่านไปยังซอยที่หอพักนั้นตั้งอยู่ เธอจะรู้สึกว่า มีสายตาที่จ้องมองมาจากหน้าต่างที่ปิดสนิทจากหอพักแห่งนั้น หอพักแห่งนั้น ยังคงเปิดให้เช่าอยู่ แต่เรื่องราวของวิญญาณหญิงสาวในชุดสีขาว ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้ และความเงียบที่ปกคลุมหอพักนั้น อาจเป็นเพียงการพักผ่อนชั่วคราว ของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นตลอดไป สำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน LINE ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ